ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ทำให้จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดที่กุยช่ายกลายเป็นของดัง เปลี่ยนชีวิตจากรถเข็นสู่ร้านดังได้ ร้านกุยช่ายเจ๊อิมเกาะขนุนไปชมกันเลยครับ
จุดเริ่มต้นเมื่อก่อนนี่เลยจริงๆว่ะเจ๊อิมเนี่ยเมื่อก่อนไม่ฉะเชิงเทราคนจะต้องไปซื้อมะม่วงถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
จะต้องไปซื้ออะไรนะขนมเปี๊ยะ
มะพร้าว
อาใช่ขนมเปี๊ยะใช่ค่ะ
ซื้อ
มะพร้าว
มะพร้าว
ค่ะ
สามอย่าง เจ๊อิมเป็นคนหนึ่งฮะที่เปลี่ยนให้จังหวัดฉะเชิงเทราที่พนมสารคามกลายเป็นเมืองกุ้ยช่ายจุดเริ่มต้นที่เจ๊อิมขายกุ้ยช่ายมากี่ปีแล้ว
จะ30 ปีแล้วค่ะ
30 ปี
ค่ะ
30 ปีที่แล้วเป็นคนเกาะขนุน
เป็นคนพนัสนิคมค่ะ
พนัสนิคมแล้วไปทำอะไรที่เกาะขนุนฮะ
แต่งงานมาอยู่ที่เกาะขนุน
ออกหมายถึงว่าแต่งงานเกาะขนุน
แต่งงานอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ก็เริ่มอาชีพน่ะก็คือเริ่มขายกุ้ยช่ายให้ใครกินก่อนตอนแรกๆ
คือแต่ก่อนนี้มีลูก3 คนใช่ไหมก็ลูกเลี้ยงยังเล็กก็ทำงานแล้วพอดีอาจารย์อ่ะ
ค่ะ
เขาจะย้ายเลยบอกว่าให้เขาสอนให้หน่อยได้ไหมเขาก็สอนให้ทำค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอมีคนมาสอนให้ทำกุ้ยช่าย
ค่ะค่ะมีค่ะมีเจ้าของเดิมก็ชื่ออิงยิ้มอะค่ะ ก็อยู่ที่เกาะขนุนมาก่อน
อ๋อเขาเป็นคนขายกุ้ยช่ายอยู่แล้วไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนคือแสดงว่าคนขายกุ้ยช่ายเนี่ยมีก่อน30 ปีที่แล้ว
ใช่ใช่เป็นตำนานค่ะเหล่าอี้เขาขายมาก่อน
แต่ก็คือขายคนในตลาดนั่นแหละ
อ่า ใช่ใช่เขาเข็นรถขายค่ะแล้วพอดีเขาจะย้ายไปอยู่ที่อื่นกับลูกเขาก็เลยสอนให้ค่ะ
ฮะ
ก็เลยให้เราให้เขาสอนให้หน่อย
ค่ะ
โอ้ยดีจัง
อืม
มันเป็นตำนานเกาะขนุนประมาณ30-40 กว่าปีแล้ว
40 กว่าปีที่แล้วมากกว่าอายุไม่ทำอีก
ค่ะ
โอ้โห
นะตอนนั้นเอาจริงๆคือก็ไม่รู้ก็ไปเรียนทำกุ้ยช่ายเนี่ยแหละ แต่สิ่งที่คนในกลุ่มที่แปลกอยู่อย่างนึงฮะกุ้ยช่ายยังไม่มีใครทำแป้งได้บางขนาดนี้
จริง
อืม
ถ้าไอ้หนิงปณิตารู้แล้วไม่เอาไปให้มันนี่มันงอนตายห่าเลยนะเนี่ย
เออ
นะฮะทำไมไปเอาสูตรที่ไหนว่าการทำแป้งให้มันบางได้ขนาดนี้
คือเริ่มต้นก็ทำหนาทำลูกใหญ่นะคะหลังมาด้วยลูกค้าค่ะ
อ้าว
ลูกค้าก็บอกเออฉันชอบแบบนี้อย่างนี้แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมาถึงขนาดพอดีคำอะค่ะบางทีครั้งลูกใหญ่ลูกหนาลูกค้าก็ไม่ชอบแต่บางกลุ่มก็ชอบแป้งหนาก็มีหลายรูปลักษณ์ค่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
แล้วแต่ชอบแป้งหนาแป้งบาง
ฮะ
ใช่
ค่ะ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนคุณจะเชื่อไหมเมื่อก่อนเริ่มต้นเนี่ยทำวันละกี่ชิ้น
50 ลูก
50 ลูกขายหมดไหม้
โอ
หมดบ้างไม่หมดบ้าง
หมดบ้างไม่หมดบ้างแสดงว่าไอ้พวกนี้กินโตขึ้นมาจากกุ้ยช่ายเลยเพราะวันไหนแม่ขายกุ้ยช่ายไม่หมดก็จะต้องกินเพราะมันเหลือ
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็ทำกี่ไส้จ๊ะ
ตอนนั้นก็ทำเนี่ยแหละสองสามไส้อะค่ะ
2-3 ไส้
ค่ะ
นะครับก็มีเนี่ยแหละเผือกเบอร์หน่อไม้กุ้ยช่าย
ค่ะแล้วตอนนี้มีไชเท้าด้วย
มีไชเท้าด้วย
ค่ะ
เมื่อก่อนทำเป็นชิ้นใหญ่ปรากฏว่าขายไม่หมดต้องเมื่อก่อนจะต้องปั่นจักรยานขาย
เข็นรถค่ะ
อ๋อเข็นรถ
เข็นรถ
เข็น
ค่ะ
ขาย
เดินวันละขายไปตามบ้านเนี่ยเหรอ
เข็นไปที่ตลาดนะคะ ขายอยู่เข็นแล้วเข็นประมาณ10กว่าปี
อ๋อเหรอ
อาค่ะ
อ๋อเหรอไปถ่ายที่ตลาดเกาะขนุนนะ
ค่ะ ค่ะขายตลาดเกาะขนุน
หน้าบ้านมานะแถวๆนั้น
ใช่ๆตรงตลาดสดน่ะ
ตรงตลาดสด
อ๋อหมายถึงก็เข็นออกไปจากตรงนั้นไปขายตรงนั้นทุกวัน
ค่ะเขาเข็นออกไปถนนแล้วก็ไปขายช่วงบ่าย
เออ
ทีนี้หลังมาลูกค้าก็บอกเอออยากจะทานไวหน่อยเงี้ยทำได้กี่โมงก็ประมาณ10โมง11โมงก็ยังไม่ออกเขาไปซื้อในบ้าน
ให้ไปซื้อในบ้านเอาเลย
ค่ะไปซื้อในบ้านซื้อไปซื้อมาหลังมาลูกค้าก็มาแต่เช้าตอนนี้หลังมาก็ประมาณตี 5ตี 4ตี 5ก็มีแบบลูกค้ามารับอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้คนมารับตั้งแต่กี่โมงฮะ
ตี 4กว่าตี 5 ค่ะ
ตีสี่กว่าตีห้ามารับแล้วเอาไปขาย
ค่ะ
ตอนหลังๆปุ๊บจากกุยช่ายเราจะคิดว่ากุยช่ายจะต้องเป็นลูกใหญ่ๆใช่ไหมไอ้ลูกกุยช่ายลูกเล็กๆเนี่ยใครเป็นคนคิดฮะ
ด้วย
ด้วย
เศรษฐกิจมันในนี่ของมันแพงขึ้นมันเลยหดลงเหลือลูกน้อย
เศรษฐกิจทีนี้ มันแพงขึ้นหดลงค่ะ
บ้าอันนี้เรื่องจริงไหม
อันนี้เรื่องจริงนะ
<laughs> เรื่องจริง ก็แต่ก่อนลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย2 บาทนะคะ
เมื่อก่อนนี้ลูกใหญ่นะคะของตอนหลังมันแพงขึ้นเราอยาก
แล้วนี่ตอนนี้2 บาท 50
อ๋ออีบ้าฉันก็นึกว่าแบบว่าทำให้ตอนแบบคือเรื่องของเรื่องเขาพูดตรงๆ
คงราคาให้มัน อันนี้เรื่องจริง
คือเมื่อก่อนขายลูกละ2 บาท
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ลูกละเท่าไหร่
ใช่
2.50 บาทค่ะ
2 บาทเหมือนเดิม
ทุกวันนี้ก็คือ 2.50 บาท
อยากให้ราคาเท่าเดิม
ถูก
ค่ะใช
ใช่
ต้องไหมฮะ
่
ใช่
ปรากฏถ้าเมื่อก่อน2 บาทลูกมันใหญ่
ใช่
อา
ทุกวันนี้ไม่ใช่ทำมาเพราะว่าดีไซน์หรอกนะ
ค่ะ ของมันแพงขึ้นก็เลยทำ
เศรษฐกิจของมันแพงก็เลยต้องทำลูกเล็กลงหล่อนว่าตอบกันเลยตรงกันดีเนาะ
อันนี้
ก็เลยต้องทำเขาบอกสูตรน้ำจิ้มเนี่ยแหละเป็นสูตรน้ำจิ้มที่แบบแปลกที่สุด ใครเป็นคนคิดเรื่องสูตรน้ำจิ้มบอกลูกค้าทุกคนนั่นแหละเป็นคนคิดเรื่องสูตรน้ำจิ้ม
ติดใจมาก
ใช่
ใช่ๆ
คือยังไงฮะ
คือด้วยทีแรกเลยก็ชอบหวานมั่งชอบเปรี้ยวมั่ง
อืม อืม
ค่ะ
ชอบเค็มมั่ง
ค่ะ
เผ็ดบ้างเออ
คือแต่ละคนก็บอกเราอะนะด้วยลูกค้าอะแหละก็บอกเราว่าเออฉันชอบแบบนี้ก็ปรับไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ก็ปรับจนมาเป็นรสชาตินี้ถูกอกถูกใจหลายๆ
ใช่ค่ะ
โอ้
คน
เธอลองกินดู
อร่อยมาก
ค่ะ
อืมต้องชิมละ
ค่ะ
หนูลองกินดูไส้อร่อยไหม
เป็นคนชอบทานกุยช่ายมาก แล้วอันเนี้ยเป็นคือตอนแรกมดดำบอกเธอต้องกินอันนี้เราก็แบบเราเป็นคนชอบกินนะ
ใช่ไหม
คำแรกคือละลายในปากอ่ะ
มันละลายในปาก
มันนุ่มไง
มันบุกกดกินยังไงลูกหนูกินตามร้านอาหาร
อืม
ปรากฏหมดไปกล่องหนึ่งแล้วค่ะ
เมื่อก่อนฉันไปจากเชียงเทราไปเยี่ยมย่าที่นี่ตอนนี้ย่าไม่มีให้เยี่ยมแล้วไง
อาค่ะ
เมื่อก่อนเนี้ย
คุณป้าอุดหนุนประจำค่ะ
ย่าจะต้องซื้อทุกวันมาให้ฉัน
เธอ อร่อยมาก
เนาะเมื่อก่อนพวกแกได้กินกันทุกวันนะทีมงานเนาะที่ตอนย่ายังอยู่เนาะต้องซื้อ
แป้งบางมาก
อร่อยแบบ
คุณจะเชื่อไหมฮะว่าร้านนี้10 ปีขายบนรถเข็นเรียกว่าทุลักทุเลบ้างบางทีเนี่ยก็เหลือทิ้งไปลูกค้าเนี่ยแหละทำให้มีวันนี้
ค่ะ
พอกินเขาก็ติชมว่าเฮ้ยไปปรับสูตรนั้นปรับสูตรนี้
ค่ะ
นะครับต้องถามนี้พอเล็กลงปุ๊บด้วยเศรษฐกิจมันไม่ดีปุ๊บเล็กลง ปรากฏขายดีขึ้น
ลูกค้าก็บอกว่าคือคำเดียว
กินคำเดียวจบ
ทานได้เลยโอเค
ก็จริง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปรากฏก็เลยกลายเป็นของดีเลยนะครับกลายเป็นอ้าวก็อยู่ดีๆเนี่ยกลายเป็นแบบร้านดังไปได้ยังไง
ก็ลูกค้าอีกไงล่ะค่ะ
ก็ลูกค้าให้ความกรุณาค่ะอุดหนุนไปแล้วชอบเขาก็บอกต่อกันนะคะแต่ก็จะกว่าจะถึงที่แบบคนรู้จักยอมรับก็ใช้เวลา10กว่าปีนะคะ
โอ้10 กว่าปี
10กว่าปีค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณจะเชื่อไหมฮะเคยไปที่ร้านเขาเดี๋ยวตามคชาภาไปดูจะไปถ่ายให้ดู ทุกวันเนี้ย เมื่อก่อนไปยังต้องใช้เตาถ่าน
อืม
อบผู้ชายฉันไปนั่งกินตั้งแต่แบบว่าอยู่ในหม้อ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อยู่ในหม้อ
ตั้งแต่
มันอร่อยแบบอยู่ในหม้อแล้วแบบอบมาใหม่ๆจะอร่อยมาก
ค่ะ
นะทุกวันนี้ยังต้องใช้เป็นเตาถ่านอยู่ไหม
ไม่ค่ะ
ทุกวันนี้เป็นแก๊สแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ว่าเมนูกุ้ยช่ายแต่ละเมนูอันไหนเป็น signature บ้างอร่อยยังไงมาเมนูแรกอย่างที่บอกว่าเป็น
ความพิเศษ หน่อไม้
หน่อไม้อันนี้แป้งบางลูกละ2.50
หน่อไม้ค่ะ ค่ะ
บาท
ใช่ค่ะ
แต่ข้างในมีกุ้งแห้งตัวๆเลย
มีกุ้งแห้งค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ขายกล่องเท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นกล่องกระดาษนะคะ 25 บาท
กล่องกระดาษ 25 บาทอ่ะนี่คือกล่องละ25
ใช่ค่ะ
บาทเมื่อกี้เราชิมอันนี้ไปแล้วเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาดูอันนี้ดีกว่าไส้เผือกทำไมทำเป็นแบนๆล่ะจ๊ะ
ไม่รู้ว่าแม่เขาทำอย่างนี้
แม่เขาทำแบบนี้
อะไรหนูขอชิมหน่อยอันนี้ก็ขาย 2.50 บาทเหมือนกันไหมจ๊ะ
<laughs> แม่ก็ทำอย่างนี้มาก็เลยต้องทำ ใช่ค่ะ
ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันกล่องละ 25 บาท
ค่ะ อ่ะคุณอ้วนชิมนะคะ
นะนี่
ความพิเศษแป้งมันบางน้องถามหน่อยสิทำไมมันแป้งมันบางขนาดนี้ ถามมันได้ไหม
ได้ค่ะ
สูตรยังไงคะไหนเล่าให้ฟังสิ
ก็กดให้มัน
กดทั้งวันอ่ะ
เมื่อก่อนนี้ต้องใช้มือใช่ไหมคะ
รีนวดใช่ไหม
ใช้มือปั้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่นี่เราต้องการให้มันเร็วขึ้นเราก็เลยออกแบบมาว่าใช้ขานสแตนเลสก่อน
อืม
เสร็จเราก็แบบเฮ้ยมันไม่นี่มันเจ็บมือค่ะขอบมือตอนหลังเราก็เห็นกล้วยทับแล้วเราก็เลยแบบว่าออกแบบให้มันยาวกว่านั้นหน่อยแล้วก็
ฮะ อ
อื
ทับนี้
ืม
ม
นะฮะ
ก็เลยบางขนาดนี้
เพื่อให้ความรวดเร็วที่แบบว่าไม่ต้องมาแบบกึกกึกกึกเหมือนคนสมัยก่อนที่ทำค่ะ
มาคลาสสิกคลาสสิก
อันนี้ signature ของเขา
อันนี้ signature
signature
ยังไงไส้นี้คือกี่ปีแล้วคะคุณแม่
มีตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ
30 กว่าปีแล้วเริ่มต้นเลย
ค่ะเกือบ30 ปีค่ะ
อร่อยมาก
เป็นไส้ผักที่บางมากอันไหนลองชิมไส้ผักสิคะคุณเอมี่รสชาติเป็นยังไงไหนชิมซิ
ดิฉันชิมไปแล้วว่าแกจะ
ชิมอีกได้มีปัญหา
หล่อตายเกรงใจจังเลยอ่ะ
เธอเอากลับบ้าน แม้ทุกวันนี้ดูรางวัลที่เขาได้ทั้งวงในก็ให้
นี่ไงนี่
นะฮะเป็นแค่ร้านกุ้ยช่ายธรรมดาแต่แบบว่าต้องยอมรับวันนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ค่ะ
ภูมิใจในตัวแม่ไหม
ภูมิใจค่ะ
แม่เก่งไหม
เก่งค่ะ
แล้ว
ไม่ตอนหลังก็ยกให้เขาเป็นคนทำกันแล้วค่ะ
มันยอมไปทำกันเหรอ
ดูเองเลย
ก็
มันยอมกลับไปอยู่บ้านกันเหรอ
เนี่ย
อยู่ค่ะ
เขาเรียนจบแล้วกลับมาทำกัน
อยู่เกาะแม่กิน
อ้าวแน่นอนตอนนี้มีขายแล้วในกรุงเทพถึง3ที่
ค่ะ
มีที่ไหนบ้างคะ
ที่ไหนบ้าง
มีที่อมรินทร์นะคะอมรินทร์พลาซ่าค่ะ
อมริพลาซ่า
ค่ะแล้วก็รัชดาค่ะตลาดห้วยขวางอะค่ะ
ตลาดห้วยขวางรัชดา
ค่ะแล้วก็ที่มีนบุรีค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็ใกล้ๆกันห้วยขวางก็ตรงนี้ก็ไปซื้อได้เลยแถวๆคอนโดฉันได้
ค่ะ
เอาอย่างนี้ใครสนใจโทรสั่งได้ตามเบอร์นี้เลย
เลย
โทรไว้
ฝากหน่อยเร็วๆแต่ต้องสั่งจองก่อนนะช่วงนี้เอาจริงๆกว่าจะได้กินเนี่ย
อ่าอ้อ
ค่ะ
พูดเป็นไหมลูก
เชิญฝากเบอร์เลยค่ะ
อาจารย์ค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะถ้าเกิดใครสนใจนะคะโทรติดต่อได้ค่ะเบอร์ 0871403693 ค่ะ
ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยสั่งจองก่อนเพราะว่าเขาไม่ได้ทำเยอะเพราะช่วงนี้โควิด
ใช่ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
นะอย่างที่บอกด้วยก็คือสั่งจองก่อนจะได้
ตูด
ถ้า
ของที่สดๆใหม่ๆมา
ค่ะ
ค่ะโทรมาบอกไว้เรา
รับประทานด้วย
อร่อย
ได้ทำ
นะคะ
มาก
ไว้ได้
และวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว สามารถติดตามรายการแฉสดๆได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่ง ขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากโควิด -19 สวัสดีครับ
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้